โอเค สวัสดีนะครับ ก็ วันนี้นะครับ จะมาแนะนำตัวของ อีกหนึ่ง EA ที่ผมได้พัฒนาขึ้นมานะครับ ก็ตอนนี้เป็น ตัว EA ที่เป็น Panel นะครับ ก็กึ่งๆ Dashboard นะครับ ก็ไว้ใช้ สำหรับ กดเทรดได้ ใช้หลักการโดยใช้ correlation นะครับ correlation นำมาวิเคราะห์สัญญาณต่างๆนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับผมก็มีใช้ AI ในการช่วยคิดกลยุทธ์นะครับ ช่วยคิดกลยุทธ์ว่าเรา จะใช้ เกี่ยวกับเรื่องของ correlation เนี่ยเข้ามา ช่วยในการเทรดได้ยังไง ครับก็เลยเป็นที่มาของตัว Signal ตัวนี้นะครับ ตัวของหน้าตา Panel เนี่ยก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะมีคู่เงินหลัก นะครับ คู่เงินหลักก็คือ main เนาะแล้วก็คู่เงินที่จะเป็นตัวคานกันนะครับ แล้วก็พอเราเลือกคู่เงินมาเนี่ยก็จะบอกตัวของ correlation ไว้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวของ การคำนวณพวกค่าเบี่ยงเบนต่างๆนะครับ แล้วก็คำนวณพวกโมเมนตัมนะครับ เพื่อนำมาวิเคราะห์ สัญญาณในการเข้าเทรดนะครับ อันนี้ก็เอาไว้เป็นตัวเลขมอนิเตอร์นะครับ เผื่อเราเอาไว้เก็บ สถิติหรือว่าเก็บตัวของ history ไว้ ใช้ในอนาคตนั่นเองนะครับ สำหรับตัว EA ตัวเนี้ย สัญญาณในการเทรดนะครับ หรือ Signal เนี่ย มันจะมีอยู่ทั้งหมดที่เราใช้งานได้ก็จะมีอยู่ 4 เขาเรียกว่าอะไร เรียก 4 เงื่อนไข 4 ฟังก์ชันหลักๆ เราจะเปิดนะครับ อาจจะเป็นการเปิด buy นะครับ เปิด buy buy ก็คือ ซื้อทั้งสองฝั่งไปพร้อมกัน แล้วก็เปิด sell sell นะครับ ขายทั้งสองฝั่งพร้อมกัน แล้วก็ buy sell อันนี้ซื้อฝั่งหนึ่งขายฝั่งหนึ่งแล้วก็ sell buy นะครับ ก็จะเป็นขายฝั่งหนึ่งแล้วก็ซื้อฝั่งหนึ่งนะครับ วิธีการเทรดเนี่ย เรามาพูดถึงเรื่องของวิธีการเทรดก่อน นะครับ จริงๆในลักษณะของการเทรดมันจะมีเงื่อนไขหลักๆก็คือตัวของ correlation นะครับ แล้วก็ตัวของ climax ก็จะมีตัวของ Z score เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ซึ่ง เงื่อนไขในการเทรดเนี่ย เราจะดูในส่วน climax ก่อนนะครับว่า มันอยู่ในโซนสีอะไรนะครับ เป็นช่วงที่เป็นเทรนหรือแค่เป็นการ เทรดในคู่นั้นนะมันไม่มีแรงเป็นช่วงการ พักตัวหรืออะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นสีส้มเนาะสีส้มเราก็มาดูในส่วนของคอลัมน์ที่เป็นสีส้มก็คือฝั่งนี้โดยหลักๆสัญญาณจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ถ้าเป็นสี ม่วงก็จะอยู่ในส่วนของ ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ตัว Z score เนี่ยจะเป็นตัวบอกสัญญาณว่าเราจะเข้า buy หรือเข้า sell ซึ่ง มันจะมีสีเขียวหรือสีแดงแสดงขึ้นมานะครับ เมื่อเข้าเงื่อนไข นั่นเองนะครับ มันจะไม่ได้เปิดกันแบบทันทีว่าเป็นการคานกันแบบ เราเลือกคู่มาแล้วก็มาคานกัน แล้วก็เราเปิดซื้อเปิดขาย อย่างนั้นนะครับ เราจะมีเงื่อนไขในการเข้าอยู่ นะครับเนาะ ซึ่งจริงๆ พวกนี้มันจะดูยากนะครับ เวลาเรามาวิเคราะห์ตัวเลขพวกนี้ ดังนั้นนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะดูจากสัญญาณ sig ตัวนี้นะครับ ก็คือ signal นั่นเอง นะครับ ซึ่งมันจะมีเวลามันเข้าเงื่อนไขมันก็จะมีแสดงผล เมื่อกี้ผมได้เจอคู่หนึ่งน่าจะเป็นตัว EG มั้งครับ EG เนาะก็คลิกที่ EG นั่นนะครับ มันก็จะเป็นสัญญาณการ เป็นสัญญาณโผล่ขึ้นมาแล้วก็กด buy buy นะครับ เมื่อกี้ผมเปิดเนาะน่าจะเป็นล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้ก็ บวกละนะครับ มันก็บวกละ นะครับ นี่ก็จะเป็นปุ่มที่เราจะ take action นะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นการปิดออเดอร์เนาะฝั่งนี้นะครับ เป็น close อันนี้ก็ง่ายๆเลย แล้วก็มี close all นะครับ ปิดทีเดียวนะครับ แล้วก็จะมีตัวของอะไรเอ่ย ตัวที่เป็น symbol ตัวนี้นะครับ ก็คือมันจะทำให้เราใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ จากเดิมเนี่ยเราต้องมาคีย์ทีละคู่ใช่ไหมครับ main นะครับ คือจริงๆ ผมแนะนำให้ใช้พวกปุ่มพวกนี้ มากกว่านะครับ ไม่อยากให้มาคีย์ตัวนี้เพราะว่า บางทีเราคีย์ผิดเนี่ยมันก็จะมีผลของตัวการปิดออเดอร์ได้เหมือนกันนะครับ มันจะทำให้ตัว EA เนี่ยจะต้องไปมันจะหาตัวคู่เงินนั้นไม่เจอนะครับ เราจะต้องมาคอยปิดตรงนี้เอง ปิดตรงตัวเทรดนี้เองนะครับ เราก็จะ แนะนำให้เป็นตัวของที่เราเลือกเป็น symbol นะครับ เลือกแบบนี้มันก็จะเวลาเราเลือกเนี่ยสมมุติว่าผมเลือก AJ นะครับ ในส่วนของ AJ ในตรงเนี้ยมันจะหายไป มันจะมาอยู่ตรง main symbol แทน แล้วก็ ตัว main ตรงเนี้ยมันก็จะเปลี่ยนเป็น AJ นะครับ แล้วก็ตัว pair มันก็จะตัดตัว AJ ออกนะครับ มันก็จะเอาเฉพาะตัวคู่ที่ เป็นคู่อื่นเข้ามานะครับ แต่ว่านี่มันจะมีตัวสังเกตอีกอันหนึ่งเวลาเราอย่าง EG เมื่อกี้นะครับ เนาะเดี๋ยวผมให้ดู EG อีกทีหนึง นะครับอย่าง EG ตัวเนี้ยจะเห็นได้ว่ามันเป็นคู่กับ GJ นะครับ มันจะเป็น BB ดังนั้นเวลาเราไปที่ GJ เนี่ย เราจะเห็นคู่กับ EG เนี่ยมันก็จะเป็นเสียวๆอันเนี้ยต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ เวลาเปิดออเดอร์ นะครับมันก็คือเปิดได้แหละ แต่ว่ามันจะ คานกันอยู่นะครับ มันก็เปิดได้ แต่ว่าอันหนึ่งมันจะเป็นเหมือน hedging นะครับ hedging ก็คือ อันหนึ่ง buy อันหนึ่ง sell เนี่ยมัน profit มันก็ไม่ขยับนะครับ เนาะน่าจะประมาณนี้นี่ก็จะเป็น percent change อันนี้ก็ไว้ดูของเฉพาะตัวที่เป็นคู่เงินตัวนี้นะครับ ก็เอาไว้ดูเวลามันมีตัวไหนที่มันวิ่งแรงๆ แล้วก็สามารถที่จะไปโฟกัสได้ อันนี้ก็จะเป็นดูโมเมนตัมเนาะของ ADX นะครับ ADX ก็สามารถโฟกัสได้เหมือนกันนะครับ เรามาดูในส่วนด้านล่างนะครับ ส่วนด้านล่างก่อนผมก่อนที่จะไปตัว panel ด้านข้างนี้นะครับ ด้านล่างนี้ก็จะปรับเป็นตัวของ lot size ได้นะครับ lot size ก็จะมีแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวบอก balance equity อันนี้ก็ทั่วไปเลยนะก็บอก profit นะครับบอก swap นะครับ แล้วก็มีจำนวนออเดอร์ที่เราเปิดอยู่เนาะแล้วก็ล็อตที่เราเปิดนะครับแล้วก็จะมีตัว profit to close อันนี้ก็คือเวลาผลรวมของตัวนี้นะครับ total profit ก็คือคู่เงินทั้งหมดที่เปิด ถึงค่าถ้ามากกว่า 10 หรือเท่ากับ 10เนี่ยมันก็จะปิดออเดอร์ให้ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมจะ ท้ายๆคลิปเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่ามันจะใช้งานยังไงได้บ้างนะครับ เป็น profit to close แล้วก็จะมีตัวของ fix order อันนี้ก็คือ เวลาเราเปิดออเดอร์เยอะๆเนี่ย เปิดออเดอร์ไปพอถึงตัวของ fix order ไว้เนี่ย มันจะได้แค่ 10 คู่ 10 คู่ในที่นี้หมายถึงว่ามันจะคูณ 2 นะครับ เวลาคู่เงินจริงๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันจะเป็นคูณ 2 ก็คือมันจะได้ทั้งหมด 20 20 คู่นะเพราะว่ามันเป็นการเปิด หนึ่งออเดอร์เนี่ยก็คือมันเปิด 2 ฝั่งพร้อมกัน นั่นเอง เนาะ แล้วมีอะไรอีก อันนี้ก็เป็น magic number เนาะระบุตัว EA แล้วก็อันนี้เป็น time frame อันนี้ ผมไม่ได้ทำให้เป็น edit เนาะเพราะว่าจริงๆตัว correlation เนี่ยไม่อยากให้ปรับบ่อยนะครับ แล้วก็ตัว call look back กับZ look back เนี่ย อันนี้ แล้วแต่ถนัดเลยนะครับ ระยะใกล้ระยะไกล นะครับ ก็แนะนำเป็นถ้า อันนี้ก็แนะนำตามค่า default ได้เลยนะครับ นี้ในส่วนของ panel นี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับมาดูในส่วนฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวของออเดอร์ที่เราเปิดนะครับออเดอร์ที่เราเปิดอยู่ นั่นเองนะครับ ก็จะมาจากตัวคอมเมนต์พวกนี้แหละนะครับคอมเมนต์ที่มันเกิดขึ้นพวกนี้แหละ เอามาแสดงแล้วก็แสดงผลรวมนะครับ ถ้าเป็นบวกก็จะเป็น นะครับ ก็จะเป็นสีแดง ได้เลยนะครับ ซึ่งปุ่มพวกนี้มันจะสามารถทำการปิดออเดอร์ได้นะครับ ปิดออเดอร์ได้นั่นเอง ครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งด้านล่างตรงนี้จะเป็น history นะครับ history ที่เรา ปิดออเดอร์นะครับ ปิดออเดอร์ไปในวันนี้ว่าเราทำกำไรไปแล้วเท่าไหร่ นั่นเองนะครับ ก็เอาไว้เป็น target ของเราว่าสมมุติว่าเรามีเป้าว่าเราจะเก็บมันเท่าไหร่ เพราะว่าการเทรดแบบ correlation เนี่ย มันเหมือนการฟาร์มนะครับเนาะ ก็เราเก็บมันเป็นเห็นเราเห็น บวกนะครับแล้วก็มาไล่ปิดออเดอร์ทีละออเดอร์ผมจะแสดงให้ดูครับก่อนที่จะไปในเรื่องนั้นผม ให้ดูในส่วนของ input ก่อนนะครับว่าตัวของ panel นี้นะครับมี input ยังไงบ้างนะครับ input ไม่เยอะนะครับไม่เยอะไม่เยอะ ตัวของ input จะมีอยู่ประมาณนี้เนาะก็คือ magic number นะครับ magic number แล้วก็ suffix อันนี้ก็คือตัวต่อท้ายของ ตัว สกุลเงินนะครับ บางทีบางโบรกเนี่ยจะมีสัญลักษณ์พิเศษที่ต่อท้ายไม่ว่าจะเป็นจุด M เป็น sharp เป็นเครื่องหมายอะไรต่างๆที่มันต่อด้านท้ายนะครับ เนาะ โอเคนะครับนี่ก็เป็น suffix แต่ว่าโบรกนี้นะครับโบรกนี้พอดีผมไปเจอใน หน้า Facebook มานะครับก็ ลองเข้าไปก็โหลดมาลองทดลองเขียน เป็น demo ขึ้นมานะครับอันนี้เป็นบัญชี demo นะครับยังอยู่ใน ช่วงที่เป็น demo ทดลองอยู่ก็ ทดลองระบบนะครับอันนี้ก็มาลองแล้วก็ test ตัวของ bug โปรแกรมอะไรต่างๆด้วยนะครับ เนาะส่วนต่อมาก็คือตัวของ main currency ตรงนี้ก็คือ EU แล้วก็ pair currency เนี่ยมันก็คือคู่เงินทั้ง 27 คู่นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ ผมต่อท้ายเป็นคู่ทองเนาะบางทีถ้าเป็นโบรกอื่นเนี่ยอาจจะต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับว่าบางทีมันอาจจะไม่ใช่ XAU USD มันอาจจะเป็น Gold แบบนี้นะครับก็อาจจะเปลี่ยนหรืออาจจะไม่เอาคู่ทองมาบางทีเนี่ยการคำนวณของทองคำบางโบรกเนี่ยมันจะไม่เท่ากันอย่างหลักๆเลยเนี่ยผมจะใช้ตัวของIC Market เนาะ IC Market ใน การเทรดนะครับ ในการเทรด อันนี้คือโบรกนี้เอามาแค่ทดลองตัวเขียนโปรแกรมเฉยๆนะครับ อันนี้ A เนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะใช้เป็นค่า default ได้เลยก็ได้ จริงๆ input เนี่ยใช้ตาม default ได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น panel size อันนี้เป็น จริงๆแทบไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับมันเพราะว่า หน้ามันจะพอดีหน้าจอพอดีนะครับถ้าใช้ค่า default นี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับ input นะครับเพราะว่าเราเติม input ไปเนี่ยสุดท้ายเราก็มาปรับค่าตรงนี้อยู่ดีค่าที่เราจะปรับใน input จริงๆที่เราจะปรับว่า เราจะเพิ่มความเสี่ยงของเราก็อาจจะมีแค่ในจำนวนของ time frame แค่นั้นเองนะครับ time frame เพราะส่วน main currency พวกนี้จริงๆเรามาปรับตรงปุ่มพวกนี้ได้นะครับ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ ใช้ง่ายนะครับมาดูเลย อันนี้เป็นบัญชี demo เนาะ คงไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก ก็จะให้ดูว่าฟังก์ชันการทำงานมันนะครับเริ่มจากการเปิดออเดอร์เนาะ อันนี้ก็เป็น Signal ละ ผมก็เปิด เดี๋ยวผมขอปิดออเดอร์ตรงนี้ก่อน เพราะว่ามันมีออเดอร์ค้างอยู่ ผมจะให้ดูนะครับ ผมจะให้ดูก็คือในส่วนของออเดอร์ที่เรามีเราเป็นบวก เราเห็นบวกแล้ว เราสามารถคลิกปิดไปได้เลยนะครับ คลิกปุ่มตรงนี้นะครับ คลิกแล้วมันก็จะปิดไปนะครับคลิกก็จะปิดไปครับ อาจจะหน่วงเวลานิดนึงนะครับ อย่าปิดไวนะครับ เพราะว่าตัวฟังก์ชันนี้ผมใช้เป็นแบบ timer เนาะบางทีถ้าเราปิดไวไปเนี่ยโปรแกรมมันประมวลผลไม่ทันมันจะทำให้ค้างนะครับ วิธีการแก้ค้างก็คือเราสามารถที่จะเปลี่ยน time frame นะครับ เปลี่ยน time frame แล้วก็กลับมา time frame เดิมได้ แต่เงื่อนไขในการเปลี่ยน time frame เนี่ย ค่าพวกนี้มันจะกลับมาเป็นค่า default ที่เราตั้ง เพราะว่าตอนนี้ตัวระบบมันสามารถทำแบบนี้ได้นะครับเดิมเนี่ยเวลามันเปลี่ยนตัวสกุลเงินเนี่ย ตัวค่าในช่อง edit พวกนี้มันจะกลับมาค่า default เสมอนะครับ ดังนั้นอันเนี้ยเวลาผมเปลี่ยนเนาะผมเปลี่ยนเป็น 20เงี้ยนะครับ เวลาเราเปลี่ยนคู่เงิน ค่าตัว edit มันจะไม่เปลี่ยน มันจะเปลี่ยนเฉพาะค่าที่คำนวณอันนี้ก็แก้บั๊กแก้อะไรให้หมดครับโอเคต่อไปจะเป็นเรื่องของอันนี้เนาะไล่ปิดก็ปิดออเดอร์ได้นะหน่วงไว้สักประมาณ1วินะครับค่อยๆคลิกนะครับอันนี้คือปิดแบบเราเรียงตามออเดอร์นะครับมาดูวิธีการปิดอีกหนึ่งวิธีก็คืออย่างนี้เราเจอ NCAD ใช่ไหมครับ NCAD เราก็ไปหาดูในส่วนนี้ว่า NCAD เราอยู่ตรงไหน ให้ดูคู่หน้านะครับ คู่ main เนาะคู่หน้ามันจะเป็น main NCAD เราก็คลิกที่ NCAD นะครับ เราก็จะเจอเหมือนกันนะครับ NCAD CAD USD CHF ก็เป็นค่าเดียวกันนะครับ เราก็กดปุ่ม close ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ กด close มันก็จะเป็นกลับมาเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็ refresh ใหม่เหมือนกันนะครับNU นะครับ NU อันนี้ผมก็ปิดนะครับคลิปนี้อาจจะนานนิดนึงนะครับวิดีโอนี้เนี่ยอาจจะนานนิดนึงเพราะว่ามาแนะนำตัวโปรแกรมเลย เพราะว่าผมคิดว่ามันอัปเดต แล้วก็ผมคิดว่าน่าจะสมบูรณ์หมดแล้ว นะครับเมื่อกี้เราปิดมันเป็นติดลบเนาะแล้วมันแสดงว่า profit พวกนี้มันก็จะเป็นลบเพิ่มขึ้นนะอันนี้เป็น demo เราไม่ได้ซีเรียสอะไรนะอันนี้คือวิธีปิด นะครับก็จะมีปิดจากปุ่มพวกนี้นะครับ เพื่อให้ง่ายเนาะแล้วก็มีปิดจากปุ่ม close พวกนี้เพราะบางทีอย่างเราเปิดไปออเดอร์ไล่ไล่ดูอย่างเงี้ยครับไล่ค่อยๆไล่มาครับมาเจอ EN อย่างเงี้ยครับพอมาเจอใช่ไหมครับ เราเห็นอ่ะโอเคมันเป็นบวกแล้วก็กด สมมุติว่ามันเป็นบวกอ่ะเราก็กดปิดนะครับเงี้ยและอันสุดท้ายก็คือ close all นะครับ close all นี่ก็คือปิดทุกออเดอร์นะครับก็กด close all ไป ก็จะปิดทุกออเดอร์ก็เป็น reset ทั้งหมด reset ทั้งหมด คราวนี้มาดูนะครับว่าเราก็มาไล่หาสัญญาณใหม่ ไล่หาสัญญาณใหม่ว่ามีตัวไหนบ้าง ฟังก์ชันการปิดครบแล้วนะครับเดี๋ยวผมให้ดู ที่มีตัวของอะไร en ใช่ไหมครับ en buy sell ผมก็กด buy sell เข้าไป ครับ กดของ buy sell เนาะ พอกด buy sell เสร็จ นะครับ สมมติว่าผมเปิดหลายๆคู่นะครับ เปิด buy sell sell buy อย่างนี้นะครับอ๋อเมื่อกี้ลืมอีกวิธีหนึ่งก็คือเมื่อกี้ผม close all ใช่ไหมครับ การปิดอีกวิธีหนึ่งก็คือการตั้งตัวของ profit to close อย่างตัวนี้-2นะครับ ความหมายของมัน ความหมายของเวลามันจะปิดเนี่ยมันต้องตรงนี้ต้องมากกว่า แสดงว่าผมตั้งถ้าตรงนี้ผมตั้งเป็น-3ออเดอร์ทั้งหมดจะต้องปิดนะครับ อันนี้ผมตั้ง-3เนาะ โอเคนะครับ พอ-3ออเดอร์ทั้งหมดถูกปิดนะครับ แล้วก็ profit ถูกก็จะกลับมา เป็นค่า default นะครับ ประมาณนี้ ส่วนอื่นๆ ผมว่ามันคงไม่ยากแล้วมันทั่วไปเนาะ เพราะว่าเราแค่ดูตัว signal แล้วเราก็กดตาม แค่นั้นเองนะครับ แค่นั้นเอง อย่าง BS แล้วก็กด BS เวลามาขึ้น SB แล้วก็กด SB นะครับ ขึ้น BB ก็กด BB แต่จริงๆ เนี่ยตัวของเงื่อนไขในการเข้าเทรดมันมีเยอะกว่านั้นนะครับ ถามว่าถ้าเราจะสวนสัญญาณพวกนี้ทำได้ไหมทำได้นะครับ อย่างเป็นโมเมนตัมเนี่ย ความหมายของมันคือเวลาเป็นโมเมนตัมราคามันขึ้น peak ๆแล้ว correlation มันเป็นบวก correlation เป็นบวกหมายถึงว่า กราฟมันเป็นลักษณะที่วิ่งเหมือนกัน นะครับ วิ่งเหมือนกันก็คืออย่างตัวเนี้ยมัน correlation ประมาณ 84 แสดงว่ากราฟทรงกราฟเนี่ยมันจะเหมือนกันเลยใน time frame day นะครับ ใน time frame day กราฟมันจะเหมือนกัน ดังนั้น เวลาสมมุติว่าเรามองว่า สมมติว่ามันเป็น correlation การวิ่งของกราฟเนี่ยมันเหมือนกัน ดังนั้น การที่เราจะได้กำไรเยอะแล้วเราวิเคราะห์แม่น ครับ สมมุติว่าเรามองว่าสมมุติเป็นกราฟไปทางเดียวกันก็คือขา buy สมมุตินะครับ กราฟกำลังขึ้น แล้วก็กด กดเลย buy buy นะครับ buy buy เพราะว่ากราฟมันเป็นทรงเดียวกันเนาะมันกำลังขึ้น นะครับมันกำลังขึ้น ดังนั้นเวลามันได้กำไรเนี่ยมันจะได้กำไรเยอะนะครับเวลาเราเล่น buy buy ในส่วนของ correlation ที่มันเป็นบวก นะครับหรือว่าถ้ามัน correlation เหมือนกันแต่ถ้าเป็นฝั่งลบนะครับกราฟกำลังลงเนี่ยแล้วก็กด sell sell มันก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้มันต้องไปวิเคราะห์กราฟเพิ่มเติม แต่อันนี้สัญญาณที่ผมให้เนี่ยมันจะเป็นการวิเคราะห์เพื่อลดความเสี่ยงก็คือเวลามันขึ้นสัญญาณพวกเนี้ย เราจะเห็นได้ว่า อันนี้มันกราฟมันไปทางเดียวกันนะครับ กราฟมันไปทางเดียวกันแล้วก็กำลังเป็นเทรนอยู่ สิ่งที่สัญญาณสัญญาณมันเกิดขึ้นเนี่ยก็คือมันต้องการให้เราเปิดคนละทางกัน นะครับเปิดคนละทางกันนั่นเอง นะครับ เปิดคนละทางหมายถึงว่าเวลากราฟมันกำลังเป็นเทรนอยู่เนี่ยสีเวลามันเป็นสีชมพูเนี่ยหมายถึงว่ากราฟกำลังเป็นเทรนนะครับถ้าสีส้มเนี่ยกราฟกำลัง sideway นะครับเนี่ยเราก็จะเล่นแบบ ลดความเสี่ยงนะครับดังนั้นพอมันเป็น buy sell เนี่ยแสดงว่าคู่หนึ่งมันกำลัง buy เผื่อว่ากราฟมันพุ่งถูกไหมครับแล้วมันจะถูกคานด้วยอีกอันหนึ่งที่มันกำลัง sell ดังนั้นไอตัว profit ที่เราเกิดขึ้นเนี่ยมันจะ เขาเรียกอะไร profit ที่มันเกิดขึ้นก็จะคานกันอยู่ทำให้ตัวของกำไรเนี่ยมันไม่ขึ้นมันไม่ลงนั่นเอง แต่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือเราจะกินส่วนต่างเวลาสมมติว่ามันมีโมเมนตัมเข้ามาก็จริง แต่ถ้าคู่ใดคู่หนึ่งมันวิ่งอีกคู่หนึ่งมันอยู่ปกติ นั่นคือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเราจะได้กำไรตรงนั้นนั่นเองนะครับอันนี้คือหลักการของสัญญาณที่ผมทำขึ้นมานะครับแต่จริงๆมันมีเทคนิคการเล่นในหลายรูปแบบมากนะครับสำหรับตัวของสัญญาณสัญญาณนี้ ถ้าเราวิเคราะห์เก่งวิเคราะห์กราฟเก่งไม่จำเป็นต้องตามสัญญาณตัวนี้ก็ได้นะครับเราจะเปิดตาม correlation อย่างเดียวเลยก็ได้เพราะว่าโอเคแนวโน้มกราฟมันเป็นทรงเดียวกันแล้วก็แค่เข้ากราฟไปวิเคราะห์เพิ่มเติมว่ากราฟตอนเนี้ยระหว่างคู่นี้คู่นี้มันวิ่งยังไงอยู่สมมติเป็นเทรนขาขึ้น คุณก็เปิด buy ทั้งคู่เลย นะครับเปิด buy ทั้งคู่กราฟวิ่งคุณก็ได้กำไรเยอะ นะครับเพราะว่ามันได้ทั้งสองคู่พร้อมกันถูกครับ เนาะ แต่ว่าถ้ามันขาดทุนมันก็ขาดทุนพร้อมกันนั่นเองนะครับแต่เงื่อนไขที่ผมสร้างเนี่ยมันจะเป็นการกำไรไม่ได้เยอะนะครับแต่เรา protect ที่ความเสี่ยงนั่นเอง นะครับ โอเค อีกอันนึง ความพิเศษของ correlation ตัวนี้ก็คือบางทีเราจะเจอปัญหาว่า เวลาเราเปิด หลอตเนี่ย บางทีมันจะมีเรื่องของ pip value เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเรื่อง pip value เข้ามาเกี่ยวข้องทำให้การวิ่งของเงินบางทีมันคู่กัน อย่างเวลามันเป็นคู่ EU อย่างเงี้ย จะยกให้ง่ายๆนะครับ อย่าง EU เนี่ย เวลามันเจอพวกตระกูล J หรือตระกูล NZD เนี่ย pip value มันจะค่อนข้างต่างกันเยอะ เวลาเราเปิดหลอตเท่ากันเนี่ยการวิ่งในระยะ 1 จุด หรือว่า 1 pip เนี่ยเท่ากัน แต่กำไรกับ กำไรมันไม่เท่ากัน ปริมาณเงินที่มันเกิดขึ้นไม่เท่ากัน อันนี้ตัว EA นี่มันก็ผมก็ ปรับตรง จุดอ่อนตรงนั้นละนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ สมมุติว่า 0.1 เนี่ยมันไม่ค่อยเห็นผลหรอก เพราะว่ามัน ใช้ minimum lot อยู่ละนะครับ มันไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ สมมุติว่าถ้าผมจะเทรดที่ 1หลอตอย่างเงี้ย เวลาหลอต ที่มันเกิดขึ้นนะครับ สมมติว่าผมจะเปิดที่ 1หลอต หลอตที่มันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ย เดี๋ยวดูนะครับ ดูว่ามันจะเกิด อะไรขึ้น สมมติว่าผมจะเปิด buy buy ตัวนี้นะครับ โอเค หนึ่งหลอตตรงนี้นะครับไอ้ตรงหลอตที่มันเกิดจริงเนี่ย มันจะไม่ใช่ อันนี้มันเป็น2ออเดอร์เนาะ นะครับ โอเคเดี๋ยวผมเปิดตรงนี้ ให้ดูคู่ไหนดี มันจะ อย่างเงี้ย เราจะเห็นได้ว่าเวลามันเปิดไอ้คู่ปกติเนี่ยที่เป็นตระกูล U มันไม่ค่อยแปลกนะครับ เพราะว่ามันเป็นpip value มันเป็น10อยู่ละ แต่อันเนี้ยเราจะเห็น อันนี้ผมเดี๋ยวผมต้องไปปรับนิดนึงนะครับ เพราะว่าเหมือนจะไม่ตรงเนาะ ตัวเลขเพี้ยนนิดนึงนะครับ ตัวของ EU กับ EN เนี่ย เราจะเห็นได้เลยว่า หลอตที่แท้จริงที่มันควรจะเป็นเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่ 0.1 กับ 0.1 มันควรจะเป็น 0.1 กับ 0.7 แต่ lot size เราเนี่ยเราต้องการที่ 0.1 หรือ 1 เนี่ยโอเค มันจะ ต้องเป็นแบบนี้นะครับ การขยับของ pip มันถึงจะเท่ากัน นั่นเองนะครับ การขยับของราคามันถึงจะเท่ากัน โอเค อันนี้ก็เป็น เงื่อนไขเนาะ บางทีเวลาเรากดพวกนี้นะครับ เรากด close all หรือ close พวกนี้ นะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ เนาะ วันนี้ก็ทดสอบระบบไปนะครับ ก็เปิดเปิดปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อทดสอบหา บั๊กแล้วก็ ข้อผิดพลาดของโปรแกรมนะครับ แล้วก็ติดลบไปประมาณ 42 นะครับ ก็ น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับตัว EA ตัวนี้ผมคิดว่า ความสะดวกสบายในการใช้งานของตัว EA ตัวเนี้ยผมว่าค่อนข้างครอบคลุมแล้วแหละ เพราะว่ามันเป็นเราไม่ต้องมา คีย์ข้อมูลเองนะครับหนึ่งเราไม่ต้องคีย์ข้อมูลเอง เราใช้แค่การคลิก ว่าเราต้องการที่จะมอนิเตอร์ที่ คู่ไหนนะครับ correlation ของคู่ไหน นั่นเองนะครับแล้วก็แค่คลิกแล้วก็ เดี๋ยวตัว panel เนี่ยมันก็จะจัดการให้หมดนะครับว่า correlation มันเป็นยังไง จริงๆ correlation พวกนี้มันเป็น panel ไปได้ไปในตัวนะครับ บางทีเราดูแล้วเนี่ย บางทีเราไปเทรดจากคู่เงินอื่นอยู่ เราก็มามอนิเตอร์จากตรงนี้ได้นะครับ แล้วแต่ user จะเอาไปใช้งานยังไงได้เลยนะครับ เราก็ฝากไว้ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ ถ้าใครสนใจอยากเอาไปลองทดลองใช้เนี่ย เดี๋ยวผมใส่ ลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ใต้คลิปละกันนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวถ้าสนใจอยากใช้งานจริงๆ สนใจอยากใช้งานจริงๆ ก็เดี๋ยวค่อยติดต่อสอบถามเข้ามาตาม เพจ เฟซบุ๊กนะครับ ที่ผมให้ไว้ใน description ได้เลยนะครับ ก็วันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีในการเทรดครับ จาก Forex Dashboard Thailand ขอบคุณครับ